รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แอบเกลียดตัวเองอยู่ทุกนาที ที่ไม่ยอมห้ามใจ อยากจะลองย้ำกองไฟไม่สนอะไรชั่วดี จุดจบที่รอก็รู้ในใจ ไปไม่ไกลกว่านี้ มาที่หลังที่นั่งที่มีก็แค่ในมุม ที่จำต้องซ่อนใครๆมีแต่คำว่ารักปลอมๆตอนเรานอนข้างๆกัน พอพายุความเหงาพ้นผ่านเกิดคำถามกับตัวเองว่าฉัน เป็นใคร ถูกที่แต่ผิดเวลาถูกชะตาแต่ผิดศีลธรรมอยู่ในลมมันมืดดำบาปกรรมก็ตามล้านใจ เจ็บปวดเท่าไรวันนี้ก็ยังดีกว่าแล้วเรื่อยไป ต่อยหน้าสักเท่าไร ก็รู้ว่าทางเดียวสุดท้ายคือหยุดเสียที ถูกที่แต่ผิดเวลาถูกชะตาแต่ผิดศีลธรรมเมื่อชีวิตเลือกทางต่ำบาปกรรมก็ต้องรับไป ถูกใจแต่ไม่ดีงามถูกประณามว่าไร้ยางอายต่อให้หน้าสักเท่าไร ก็ถึงเวลาทำอะไรที่ถูกที่ควร
แด่อะไรดีคะเนี่ย
แด่อิสรภาพไงครับ
ใช่ค่ะ ฟ้าเขามีอิสระที่จะทำตามใจได้ทุกอย่าง
เลิกยุ่งกับสามีฉันซะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรตามจองเวรจนคุณอยู่ไม่สุข พอดีฉันเห็นเขาไปนัวเนียกับผู้หญิงคนอื่น เขาเนี่ยก็เลยบอกฉันหมดทุกอย่างเลย
ขันไม่เลือกที่ เห็นใครไม่มีหางก็เอาหมด
ฉันชักอยากจะลองแล้วสิ ว่าผัวเธอเนี่ยมันจะแซ่บเหมือนที่เธอห่วงหรือเปล่า
สามีเก่าของยอดกำลังจะแต่งงานใหม่นะคะ
คุณก็เลยจะมาปรึกษาผมว่าควรจะไปร่วมงานดีไหมเหรอครับ
ไม่ใช่หรอกค่ะ เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าตอนนี้ยอดกับเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วค่ะ
แล้วปัญหาคือ
คุณคิดว่า สภาพจิตใจของยอดเป็นปกติพอที่จะรับลูกกลับมาอยู่ด้วยกันไหมคะ คุณไม่ต้องพูดแล้วก็ได้ค่ะ แค่เห็นหน้าคุณ ยอดก็เข้าใจแล้ว
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณยอดคือที่ผมเงียบไปเนี่ยเพราะผมกำลังคิดอยู่ว่า สามีเก่าของคุณเนี่ยคงจะไม่ยอมง่ายๆ
คุณคิดว่าสภาพจิตใจของยอดไม่ใช่ปัญหาแล้วใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ผมเป็นคนรักษาคุณเองผมยืนยันได้
งั้นยอดกับลูก ก็จะได้อยู่ด้วยกันแล้วสิคะ
คุณยอดใจเย็นๆก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเราต้องเจองานหนักถ้าสามีเก่าของคุณไม่ยอม แต่คุณยอดไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมจะช่วยหาทนายดีๆให้คุณเอง
ขอบคุณที่เข้าใจ และสนับสนุนยอดนะคะ
ครับ
ขอเป็นสเต็กปลาดอลลี่นะกันนะคะแล้วก็มะนาวโซดาค่ะ ของหวานเอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยสั่งของหวานอีกที
ว่าไง อีกแล้วเหรอ แป๊บนึงนะ ผมขอตัวไปคุยธุระแป๊บนึงนะครับ
เช่นค่ะ
มันจะเอาเท่าไหร่ว่ามา
ขอโทษนะครับ คุณปรเมศเหรอครับ
อ๋อไปคุยโทรศัพท์อะค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ผมจะเอาเอกสารมาให้คุณปรเมศนะครับ
อ๋อ งั้นฝากไว้ที่ฉันก็ได้ เอามาสิ มา แหวน ให้ใคร อ๋อ คนขับรถเอาเอกสารมาให้อะค่ะ
ไอ้สุทนเหรอครับ
อืม
สุทนเหรอ เข้ามาสิ
ครับผม
ฉันโอเคกับแบบแล้วนะ ให้ร้านเขาสั่งทำได้เลย
ได้ครับ
แบบอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับก็แค่ของขวัญที่ผมจะสั่งทำให้ลูกค้านะครับ
อ๋อ เออ เดี๋ยวขอตัวไปห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ ดื่มน้ำเยอะอะ
ครับ เจ้านายผมโอเคกับแบบแล้วนะครับ ยังไงช่วยเร่งให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้ทีนะครับ เจ้านายของผมจะใช้เป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงานให้ภรรยานะครับ
คุณยอดครับนี่ผมหาทนายให้คุณยอดได้แล้วนะครับ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากนะคะคุณเล็ก ขอบคุณที่เข้าใจยอดนะคะ
ผมต้องเข้าใจคุณยอดอยู่แล้วล่ะครับ แม่ทุกคนก็ต้องอยากอยู่กับลูก แต่ที่ผมไม่เข้าใจ คือแม่บางคนเนี่ยทิ้งลูกไปได้หน้าตาเฉย
ที่พูดเนี่ย หมายถึงเรยาหรือเปล่าคะ คุณเล็กดูมีความหลังกับเขาเยอะนะคะ ถึงได้คิดถึงเขาบ่อยๆ
ที่พูดแบบนี้ หึงผมเหรอ
เปล่านะคะ จะหึงได้ยังไงคะ ก็ ยอดกับคุณเล็กเป็นแค่เพื่อนกัน
เหรอครับ เสียดายจังเลยนะครับ นึกว่าหึงผมซะอีก แต่ถ้า สมมุติว่าคุณยอดจะหึงผมจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่า ไม่ต้องหรอกครับ เพราะความรู้สึกเดียวที่ผมมีให้กับฟ้าก็คือ ความรู้สึกผิด
ความรู้สึกผิดกับเรยาเหรอคะ
ผมไม่แน่ใจว่าคุณดีเคยเล่าให้คุณฟังไหมว่า ผมมีส่วนทำให้เขาเป็นแบบทุกวันนี้ ผมเคยหลอกเขา เคยหลอกให้เขารัก เคยหลอกว่า จะแต่งงานกับเขา
คุณเล็ก คุณเล็กทำแบบนั้นทำไมคะ
ที่ผมทำเนี่ย เพราะผมไม่ต้องการให้เขามาทำลายครอบครัวของพี่ใหญ่ ผมคิดว่ามันเป็นวิธีเดียวที่จะพิสูจน์ให้พี่ใหญ่เห็นว่า ฟ้าเขาไม่ได้รักพี่ใหญ่จริงๆ
คุณทำเองเหรอคะ
อัวยังไม่ได้ขอบใจลือที่ลือจัดการเรื่องทั้งหมดให้อัว ถ้าไม่ได้ลือ เรื่องทั้งหมด ก็คงยังไม่จบไม่สิ้น
ผมทำคนเดียว ถ้าคุณยอด จะรู้สึกไม่ดี ผมก็เข้าใจนะครับ
ไม่หรอกค่ะ ยอดเข้าใจ ยอดเข้าใจว่าคุณทำไปเพราะว่าเป็นห่วงพี่ชาย แต่ว่าอย่าทำแบบนี้กับใครอีกนะคะ งานแต่งงาน เป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้หญิงมาก และไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นเขาจะร้ายแค่ไหน แต่เขาก็ไม่สมควรโดนหลอกแบบนี้นะคะ
ครับ ผมจะไม่ทำอีกแล้ว แล้ว ผู้หญิงคนเดียว ที่ผมจะเข้าพิธีแต่งงานด้วย ก็คือคุณครับคุณยอด
คุณปรเมศครับ
ว่าไงสุทน
นี่แหวนที่คุณสั่งทำครับ
ใจมากนะ เดี๋ยวแกช่วยไปดูงานที่ผับให้ทีนะแล้วเดี๋ยวดึกๆฉันตามเข้าไป
ได้ครับ
ใจมาก
คุณปรเมศคะ
อ้าวคุณฟ้ามาทำอะไรที่นี่ครับ
บังเอิญว่าฟ้ามาแถวนี้แหละค่ะแล้วก็ รถเสียค่ะ
อ้าว
รู้ว่าออฟฟิศคุณอยู่ที่เนี่ยก็เลยจะมาขอว่าไปส่งที่บ้านหน่อยได้ไหมอะคะ
เป็นครับ
ขอบคุณค่ะ คุณปรเมศคะ
ครับ
คือฟ้าต้องกินวิตามินที่หมอให้มาค่ะไม่ทราบว่าในรถนี่มีน้ำบ้างไหมคะ
ในรถไม่น่าจะมีแต่ว่าท้ายรถน่าจะมีนะครับเดี๋ยวผมไปดูให้
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับคุณตา
มากเลยนะคะ
ใช่ไหมครับ Happy Anniversary ครับ เป็นไง ชอบไหม ผมสั่งทำพิเศษให้คุณเลยนะ มีแค่วงเดียวในโลก
ไม่คิดว่า คุณจะยังจำวันครบรอบของเราได้
จำได้สิครับ นี่คุณหยา ผมเคยจำได้ยังไงเนี่ย ผมก็จำได้อย่างนั้น แถมยังจะจำได้ตลอดไปด้วย
ไม่ใช่เพราะว่าหวังผล อยากให้หยาลงทุนคลินิกความงามที่คุณกำลังจะเปิด
แหม หวังผลหวังเผินอะไรผมไม่ได้คิดอย่างนั้นซะหน่อย นี่ ยังไงเนี่ยคุณก็คิดจะลงทุนกับผมอยู่แล้วไม่ใช่หรอ มันเป็นกิจการของเราสองคนนะ
หรอคะ กิจการของเราเหรอคะ ก็ได้ค่ะ เห็นแก่ความประทับใจเล็กๆน้อยๆที่คุณพยายามทำให้ อย่าลงทุนให้ก็ได้
จริงหรือเปล่าครับ เมียผมนี่น่ารักที่สุดเลย <laughs> มาผมใส่ให้ ตอบมันเก่าก่อนไหม นี่2 กะรัตเลยนะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมไปเปิดไวน์มาฉลองดีกว่า วันนี้มีเรื่องให้ฉลองทั้งสองเรื่องเลย
ทีแรกเนี่ย ฉันก็กะว่าจะกินผัวแกขำๆหรอกนะ แต่ในเมื่อแกมาหัวร้อนใส่ฉันก่อน ฉันก็จะทำให้แก ร้อนสมใจอยาก ผัวของคุณหยาเขาคงคิดเองได้ละค่ะว่าเซเลบอย่างคุณหยาเนี่ยน่าจะคู่ควรกับของปลอมๆ
ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe YouTube ในช่อง 8 ด้วยนะครับผม ไปเลย ติ๊ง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 